ครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับ ครั้งที่ ห้าสิบสอง งานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ ถึง แปด เมษายนนะครับ เริ่มเปิดให้เข้าชมนะครับ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับ เป็นเวลา สิบสอง วันนะฮะ ในงานเนี่ยฮะท่านจะพบกับหนังสือมากกว่า หนึ่ง ล้านเล่มนะครับ ยังไม่พอนะครับ ในงานเนี่ยยังมี สาม กิจกรรมนะครับ กับอีก ห้า นิทรรศการนะครับ ที่ให้ท่าน ได้มารับชมนะครับ เอ่อ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เรื่องการประกวดกิจกรรมในงานนะฮะ ก็เป็นการแข่งขันเพื่อล้องานโอลิมปิกในในปีนี้นะครับ เราจะมี ห้า ด้านการแข่งขันนะครับ ด้านแรกเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบปกสวยนะครับ ด้านที่สองเนี่ยก็จะเป็นการนักคิดพล็อตเรื่องนะครับ ด้านที่สามเนี่ยจะเป็นการพิสูจน์อักษร ด้านที่สี่เนี่ยจะเป็นการ display หนังสือ นะครับ แล้วก็ด้านที่ด้านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสุดยอดนักขายนะครับในการในการแข่งขันในปีนี้นะครับ ครับ แล้วเรื่องนิทรรศการนะครับก็มี นิทรรศการหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากๆฮะของ เป็นพระราชนิพระราชนิพนธ์แปลนะครับของ ออกในกรมสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งมาจะแสดงงานและมาเปิดตัวในงานนี้ครับ ชื่อบันทึกเมืองแมวนะครับ แล้วก็ยังมีนิทรรศการ รางวัลหนังสือดีเด่นนะครับ ที่จะมาโชว์ในงานนี้นะครับ ครับ ครับก็ ใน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 ครั้งนี้เนี่ยเรามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ จะมีบูธจากต่างประเทศนะครับ เพื่อจะมาเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์กันนะครับ จาก สิบสี่ ประเทศ สามสิบสี่ สำนักพิมพ์นะครับ ที่จะมาแมทชิ่งกัน บี ทู บี ซื้อขายลิขสิทธิ์เนี่ยมี มีทั้งกับร่วมกับสำนักพิมพ์ไทยในอีก ห้าสิบสาม สำนักพิมพ์ครับ ครับ ก็จะ ฝากสื่อมวลชนรบกวนสื่อมวลชนทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยครับครับ
อยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะว่างานจัดขึ้นที่ไหนยังไงแล้วเมื่อไหร่อะค่ะ
อ๋อครับงาน งานจะจัดขึ้นนะครับที่ชั้น แอล จี หอห้าถึงหอเจ็ดนะครับ ก็ วันที่อย่างที่ว่านะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ แปด เมษายนครับ ครับอยากเชิญชวนนะครับ สิ่งนักอ่านทั้งหลายนะครับ ได้มาเลือกชมเลือกซื้อในงานนี้นะครับ ท่านมาหาหนังสือดีๆ เป็นเพื่อนท่านหรือว่า ท่านทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ขาดหนังสือ เป็นความรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ